ให้ทายนะครับว่าสิ่งเนี้ยคืออะไรใช่สีเทียนยักษ์หรือเปล่านะคือเนี้ยพี่สาวตัวดีนะสไปบอลนะครับนางไปแอบสั่งมา
ตอนแรก
กล่องเดียวบอลคิดว่าพิซซ่านะคะพอแกะมาแล้วเฮ้ยน้องเป็นสีเทียนปะครับเนี่ยเฉลยนะครับน้องตัวเนี้ยเขาจะเป็นเครปวิปครีมมีไส้นะครับของร้านเอกเครปซิ่งเนี้ยบอลสั่งเป็นน้องเครปแบบสีรุ้งมาเลยนะคะตัวไส้ด้านในอันนี้นะครับคือเราสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยถ้าใครชอบกินเครปวิปครีมนะครับสั่งกล่องเนี้ยกล่องเดียวจุใจแน่นอนน้องสีเหลืองตัวนี้นะครับด้านในก็จะเป็นไส้ชาไทยบีมาแบบนี้แล้วนะครับขอลองกินไส้แบบเน้นๆกันหน่อยน้องตัวเนี้ยสีแดงใช่ลิปสติกปะครับเนี่ยของร้านนี้นะครับคือตัวแป้งเครปเขาจะมีความนุ่มแล้วก็บางน้องสีแดงตัวนี้นะครับไส้ด้านในก็จะเป็นมัชเมลโล่ช็อกโกแลตที่บอลดูนะครับตัวไส้ของที่ร้านนะครับเขามีให้เลือกมากกว่า
แต่ อ่า อัน ซึ่ง คือถ้าใคร อย่างนั้น พอ ส่วน จุดเด่น อย่าง จาก
สามสิบอย่างส่วนน้องสีส้มตัวเนี้ยใช่แล้วครับด้านในก็จะเป็นไส้ฝอยทองของโปรดของบอลต่อที่น้องสีเขียวมัทฉะแสนสวยตัวนี้นะครับด้านในก็จะเป็นไส้มะพร้าวทุกคนเลือกกินสีหนึ่งนะครับทุกคนจะเลือกสีไหนลองคอมเมนต์บอกบอลหน่อยตัวบอลนะครับขอเป็นแท่งเดียวแต่ว่ามีเจ็ดสีได้ไหมไปกันต่อที่น้องตัวนี้นะครับพี่สาวบอลชอบกินมากเลยด้านในก็จะเป็นไส้โอริโอสีม่วงท้ายสุดนะครับด้านในก็จะเป็นไส้สังขยาใบเตย
ส่วน ไปกัน ถ้าทุก ส่วน กัน ส่วน ชิ้นนี้ออก
feel ลูกครึ่งนะครับได้ feel แบบฝรั่งผสมไทยไว้ก่อนเลยนะครับว่าน้องเครปกล่องเนี้ยบอบบางมากแรงนิดเดียวนะครับน้องไส้ปริเลยใครที่อยากกินน้องเครปสายรุ้งแบบนี้นะครับก็ไปกันได้เลยที่ร้านเอฟเครปซิ่ง
บอกไว้ ถ้าจับ ส่วนใคร